ผลของการให้ทานแบบต่างๆพิขุทั้งหลายสับปุริสธาน5ประการนี้ห้าประการอย่างไรเล่าคือ 1. ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยการอันควรสี่เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ีิขุทั้งหลายสัพปบุรุษหนึ่งครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคทรัพย์มากและเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนักในที่ที่ทานนั้นให้ผล 2. ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรั์มาก,ม,ม,ากมีโพคทรัพ์มาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาตคนใช้หรือคนงานเป็นผู้เชื่อฟังเงี่ยสดลงสดับคำสั่งตั้งใจใครร่รู้ในที่ที่ทานนั้นให้ผล 3. ครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มากและย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามการบริบูรณ์ในที่ที่ทานนั้นให้ผล สครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคศทรัพย์มากและเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกรรมคุณห้สูงยิ่งขึ้นในที่ที่ทานนั้นให้ผล 5. ครั้นให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่นแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโพคทรัพย์มากและย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ ไม่มีพยันตรายมาแต่ที่ไหนไหนคือจากไฟจากน้ำจากพระราชาจากโจรจากคนไม่เป็นที่รักหรือจากทายาทในที่ที่ทานนั้นให้ผลที่ขุทั้งหลายนี้แลสัปปุริสทานห้าประการ